สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกบหมอแว่นตา ช่วงนี้เด็กๆ เริ่มปิดเทอมกันแล้ว ผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านก็แอบเป็นห่วงในการดูมือถือหรือการใช้สายตาของเด็กๆ อยู่ใช่ไหมคะ วันนี้กบมี 4 ข้อแนะนำในการดูแลสายตาในเด็กมาฝากกันค่ะ 1. เราควรให้เด็กๆ ได้ทำกิจกรรมนอกบ้านมากกว่า 2 ชั่วโมงต่อวันค่ะ 2. ควรให้เด็กๆ พักสายตาทุกๆ 20 นาที ระหว่างทำกิจกรรมที่ต้องใช้สายตาเพ่งมองในระยะใกล้ 3. จัดแสงสว่างในห้อง ท่าทาง และระยะเวลากิจกรรมที่ใช้สายตาเพ่งมองให้เหมาะสม 4. ควรพาเด็กๆ ตรวจสายตาเป็นประจำเพื่อตรวจเช็คภาวะสายตาสั้นหรือปัญหาสายตาอื่นๆ เพื่อเริ่มรักษาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ระยะเริ่มต้น และลดความเสี่ยงที่จะสายตาสั้นเพิ่มขึ้น ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดติดตามหมอแว่นตาสาขาเทียนดัดค่ะ